สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นนั้นเนี่ยรวมถึงเรื่องของการจะออกเดินนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเป็นที่ถามสนั่นอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านว่าตกลงแล้วเนี่ยการชุมนุมนะครับท่านผู้ชมจะมีการออกมาเดินจริงหรือไม่หลังจากที่วันที่สองสิงหานะครับท่านผู้ชมสักช่วงประมาณครับท่านสี่โมงเย็นนั้นเนี่ยสำนักข่าวหลายภาคส่วนลงข่าวไว้เฮ้ยจตุพรครับท่านยังไม่นัดชุมนุมนะเนี่ยยังไม่นัดม็อบออกเดินรอบหน้าเพื่อแล้วรออะไรจ้ะเนี่ยรอศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะครับท่านผู้ชมปมนายกอิงแล้วก็มีสักประมาณห้าทุ่มนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีออกมาอีกครั้งครับท่านว่าอย่างไรจ๊ะเตรียมนะครับท่านผู้ชมว่าจะออกเดินครับท่านประชิดทำเนียบอะไรประมาณนี้ในสัปดาห์หน้านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอันไหนก่อนอันไหนหลังครับท่านอันไหนมีน้ำหนักกว่ากันแต่ก็เห็นเขานะเนี่ยแชร์ข่าวมานะครับท่านผู้ชมหลังจากจัดม็อบครับท่านใช้เวลาจัดมานะเนี่ยเนิ่นนานเหลือเกินแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายครั้งที่ผ่านมาคุยโวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกูจะยกระดับเดี๋ยวจะยกระดับแบบนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นผมยกจนเมื่อยแล้วนะครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าคนก็มาแค่เป็นหย่อมๆนะครับท่านผู้ชมอย่างกับฝนฟ้าคะนองกระจายแบบเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเว้นแต่รอบที่แล้วนะเนี่ยที่มีส่วนที่ลิ้มทองกุลแล้วก็อีกมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมมาครับท่านน่าจะประมาณ สองหมื่นห้าร้อย กว่าคนรอบนี้แหละจ้าประมาณกี่คนนะเนี่ยสองสิงหาที่ผ่านมาอืมเท่าที่เขาประเมินกันนะครับท่านผู้ชมประมาณครับ สองพัน ต้นๆอะไรประมาณนี้เอ้ยแล้วหายไปไหนหมดวะเนี่ยสิบกว่าเท่ากันเลยทีเดียวเฮ้ยอาจจะมองว่านะเนี่ยถ้าเกิดสมมติออกมาม็อบตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะตกเป็นเครื่องมือหรือเปล่านะครับท่านหรือว่าประชากรหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยจะออกมาบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเป็นม็อบขี้ข้าเขมรหรือเปล่าอะไรประมาณที่หลายภาคส่วนออกบอกมาอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หนึ่งในข้อเรียกร้องของม็อบอืมถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ว่าข้อแรกข้อสองแล้วนะเนี่ยแต่ว่ามีในข้อย่อยอิงต้องลาออกจากการเป็นนายกพรรคร่วมรัฐบาลต้องออกทั้งหมดแล้วออกไหมจ๊ะไม่ออกนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับอิงครับท่านแพทองธารชินวัตรนายกนะเนี่ยบอกวันนี้นี่เลยมิงม็อบเป็นอย่างไรบ้างหลังจากบอกให้ลาออกอิงจะออกไหมบอกไม่ออกทำไมกูต้องออกออกไม่มียังไม่ลาออกแน่นอนกันเลยทีเดียวมั่นใจนะครับท่านผู้ชมความบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้ครับท่านแล้วก็รู้สึกว่าส่งศาลรัฐธรรมนูญแจงไปแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นม็อบผมนั่งไม่ติดแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้นะเนี่ยเป็นแบบนี้แหละดีแล้วนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ครับท่านถ้าเกิดสมมติไทยขึ้นเป็นนายกนะเนี่ยพวกม็อบส้นตีนส้นมือนี้ออกมาออกเดินยี่สิบห้าคนสี่สิบคนพันสองพันคนเป็นอย่างไรต่อจ้าคนเลือกมาเยอะกว่านี้เยอะนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาลแล้วครับท่านถ้าเกิดสมมติออกแบบพร่ำเพรื่ออย่างล่ำไปอะไรประมาณนี้ก็ไม่ที่อัปปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะเนี่ยสำหรับการจ่อมาเดินรอบใหม่จ่อจ่อใช้คำว่าจ่ออย่าเพิ่งจ่อตอนนี้ต้องรีบออกมาเลยหลังจากนายกอิงไม่ลาออกส่งศาลรัฐธรรมนูญแจงแล้วอืมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าไม่ทนเตรียมจ่อไล่รัฐบาลประชิดทำเนียบแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหลังจากเนี่ยเอ้ยเพิ่งซามนะครับท่านผู้ชมขบวนรถทัวร์ครับท่านปมน็อตวรฤทธิ์นะเนี่ยวันนี้ก็เป็นประเด็นอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแบ่งเป็น สองสาม เสียงอีกแล้วเว้ยเฮ้ยด้านหนึ่งก็ขนทัวร์ไปลงน็อตวรฤทธิ์นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ขนทัวร์เว้ยเฮ้ยทัวร์สามัคสมานนะครับท่านผู้ชมสามัคคีอูจะไปเสียงสุพรรณซะแล้วทัวร์ลงน็อตวรฤทธิ์อีกแล้วอีกภาคส่วนก็สนับสนุนนะครับท่านผู้ชมบอกเป็นตัวแทนหมู่บ้านแต่ที่แน่ๆโอ้ยเจอทัวร์ลงอีกแล้วครับท่านวันสองวันก่อนมดดำต้องออกมาเคลียร์อีกแล้วนะเนี่ยยังไม่ไล่น็อตวรฤทธิ์ออกเป็นแค่ลูกจ้างเหมือนกันไล่ออกไม่ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะน็อตของขึ้นกลางไลฟ์โวยภูมิธรรมนะเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนหลังจากเจรจาเขมรครับท่านบอกนะเนี่ยไม่ไว้ใจคุยกันอะไรประมาณนี้แล้วที่แน่ๆวันนี้ เอ้ยเห็นสำนักข่าวเอามาลงไว้เฮ้ยท็อปดาราส่งเข้าประกวดน็อตวรฤทธิ์เดือดจัดอีกแล้วหลังจากพลเอกรังสีครับท่านแฉแฉว่าไทยนะเนี่ยมีอะไรวะเนี่ยไส้ศึกนะครับท่านผู้ชมสั่งทหารถอยครับท่านเฮ้ยแบบนี้มันออกแบบเหมือนกับว่าตีกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเป็นผมก็บอกได้เฮ้ยอันนี้ขายชาตินะเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันเป็นไส้ศึกแล้วเป็นจริงไหมจ๊ะถ้าเกิดเป็นจริงต้องบอกชื่อมาแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่พลเอกรังสีอะไรประมาณนี้ยังไม่บอกครับท่านแล้วก็ก่อนน็อตวรฤทธิ์นะเนี่ยจะมีการซัดภูมิธรรมครับท่านว่าเป็นขายชาติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นไอ้ขี้เองขี้กูอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะอืมก็ทัวร์ละอุนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พยายามจะเรียบเรียบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเรียบเรียบมาเรียงเรียงครับท่านทัวร์บินเฉียงไปทางซ้ายตอนนี้ก็หักพวงมาลัยนะครับท่านผู้ชมประชากรบางส่วนโผล่ลงครับท่านแล้วก็ผมก็เจอ เฟซบุ๊ก นะเนี่ยวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ อ่ามีการเอารูปภูมิธรรมแล้วก็แม่ทัพภาคนะครับท่านผู้ชมภาคที่สองน็อตวรฤทธิ์น่าจะระบุแบบนี้น่าจะใช่ของน็อตวรฤทธิ์นะเนี่ยดูจากหน้าท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านดูอึดอัดนะเนี่ยอดกลั้นและอดทนเป็นอย่างสูงถ้าเกิดเป็นกูนะจะแหกหน้าไอ้พอทอหรือพอสำเภาทอทงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีรูปภูมิธรรมอยู่ในนี้ให้ไม่มีที่ยืนเลยมึงไอ้ขี้จุดๆอะไรประมาณนี้แล้วก็ขายชาตินะครับท่านผู้ชมขายชาติแหมมีคนถามมาอีกแล้วนะเนี่ยชาติเป็นอย่างไรบ้างกิโลละเท่าไหร่เฮ้ยไม่ใช่แบบขายอะไรวะเนี่ยสตุงสตอนะครับท่านผู้ชมหน่อไม้ดุงหน่อไม้ดองไม่ใช่ครับท่านน็อตวรฤทธิ์นะเนี่ยเหมือนกับโพสต์ข่าวนี้มาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยดูหน้าแม่ทัพภาคสองเนี่ยดูอึดอัดเหลือเกินแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นตัวเขานะเนี่ยจะแหกหน้าให้อะไรวะเนี่ยไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้มันท่าไงนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับผมก็พูดได้หรือเปล่าว่าถ้าเกิดผมเป็นนายกผมจะทำแบบนั้นทำแบบนี้แล้วมึงได้เป็นไหมวะไม่น่าจะได้เป็นนะครับท่านผู้ชมไอ้ไม่น่าจะได้เป็นนี่ง่ายที่สุดครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นแม่ทัพภาคสองนะเนี่ยออกมายืนแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะยิ้มยิ้มมันก็คงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้ทัวร์สนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวยิ้มเกิดอะไรขึ้นทำไมมึงยิ้มแล้วพอไม่ยิ้มล่ะจ๊ะเนี่ยน่าจะโมโหโกรธอึดอัด ก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามนะครับท่าน เออส่วนแม่ทัพภาคสองอึดอัดพูดอะไรอืมมากกว่ามากไม่ค่อยได้อดกั้นถ้าเกิดเป็นตัวน็อตวรฤทธิ์นะเนี่ยจะเอาให้ไม่มีที่ยืนเลยนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นพอทอเขาจะต้อนนะครับท่านผู้ชมอ๋อน่าจะเหมือนกับตอนที่ต้อนจักรภพเพ็ญแขกลางรายการแฉหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนถามมาแบบนี้เป็นอย่างไรต่อจ๊ะโอ้ยก็ <laughs> มดดำอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เหนื่อยหนักไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้ก็พยายามจะสมานฉันท์อีกฝ่ายหนึ่งก็โอ้ยพยายามนะครับท่านผู้ชมในการหาทัวร์ไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวมีการบอกว่ายังไม่คิดจะไล่น็อตวรฤทธิ์ออกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็แจ้งมาใหม่อีกแล้วนะเนี่ยเพราะสาเหตุอะไรจ๊ะอืมเป็นลูกจ้างเหมือนกันครับท่านยันเป็นลูกจ้างเหมือนกันมดดำยันนะเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไล่ใครออกให้ไล่ใครเข้าอะไรประมาณนี้ ก็เป็นที่ถามไถ่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยประเด็นน็อตวรฤทธิ์นะเนี่ยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ๊ะโอ้ยก็มีการถามไถ่นะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะเนี่ยคุณน็อตอยู่เฉยไม่ได้แล้วเนี่ยต้องไปม็อบม็อบไหนแล้วเว้ยเฮ้ยช่วงนี้ม็อบจตุพรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย คงดูไม่จืดนะครับท่านผู้ชมสำหรับม็อบครับท่านโดยถ้าเกิดผมมองนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติผมเป็นคนที่มุมมองมองเข้าไปในม็อบนะเนี่ยแล้วมองจตุพรล่ะจ๊ะตอนแรกผมสังเกตนะครับท่านผู้ชมตอนที่เขายังไม่ได้ออกมาจัดม็อบครับท่านไปออกรายการตรงนั้นไปออกรายการตรงนี้นี่ขนาดว่าพวกเรายังไม่ได้ทำการลงถนนนะยังตอนนั้นยังไม่ลงถนนเลยพูดได้ว่าเนี่ยเรายังไม่ลงถนนนะปุ๊บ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 แล้วพอลงถนนล่ะจ๊ะเหมือนกับว่าเทหมดหน้าตักแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หน้าตักนั้นช่างบอบบางเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนที่มารอบก่อนแม่งเอ้ยล่อไปประมาณ สองหมื่น กว่าคนรอบนี้ล่ะจ๊ะขาดไม่มีสนธิแม้แต่คนเดียวเอ้ยอาจารย์ปานเทพก็ไม่ว่างนะครับท่านผู้ชมโดยสนธิลิ้มทองกุลครับท่านได้ออกมาทำรายการของช่องเขาอะไรประมาณนี้วันนี้แล้วก็ได้มีการพูดนะเนี่ย สาเหตุที่ไม่ได้ไปม็อบเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยไม่ว่างนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าติดเรื่องอะไรวะเนี่ยไปซื้อโดรนอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านหลังจากที่ได้เงินมาบางส่วนนั้นเนี่ยก็เลยไปยุ่งกับเรื่องนั้นเรื่องนี้อาจารย์ปานเทพเหรอจ๊ะเนี่ยก็ติดเรื่องซื้อโดรนนะครับท่านผู้ชมวันนี้พอดีกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะเลยไม่ได้ไปม็อบนะเนี่ยแต่สังเกตนะเนี่ยแกนนำก็ฝีปากกล้ากันทั้งนั้นเฮ้ยแล้วรอบต่อไปนี้จะไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เริ่มมีการถามไถ่ครับท่านเอ้ยตั้งข้อสังเกตนะเนี่ยหลังจากที่สนธิลิ้มทองกุลก็ได้ไปม็อบรอบที่แล้วและรอบที่ผ่านมานี่แหละจ๊ะไม่ได้ไปคนก็เอ้ยเห็นนะเนี่ยพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านอดีตโฆษกเพื่อไทยบอกว่าเนี่ยการข่าวของเขาให้มวลชนสังเกตการแกนนำจะมากันครบหรือไม่หลังจากมีข่าวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องแจ้งว่าเป็นลือนะเนี่ยเฮ้ยมีปัญหากันหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็ไม่ที่ติดตามอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวในขณะที่ม็อบออกไปนะครับท่านผู้ชมไป เดินครับท่านแล้วถ้าเกิดถามนะเนี่ยน้องนักถามมีอะไรเจ้าพี่จะไปเดินหรือไม่โอ้ยอยู่บ้านก็เหนื่อยพอแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมอากาศก็ร้อนเหลือเกินผมยึดถือสโลแกนนี้ครับท่านไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนะครับท่านผู้ชมแต่ผมแน่ๆเลยผมไม่มีทางที่จะบอกว่าเฮ้ยกูสงบนะเว้ยเฮ้ยแต่ออกไปตีกลองนะครับท่านผู้ชมหรือว่าโวกเวกโวยวายหนวกหูข้างบ้านแบบนี้ไม่ได้ครับท่าน รักสงบไปอย่างไรเจาะต่อจ้าต้องอยู่ที่บ้านนะครับท่านผู้ชมประชากรหลายภาคส่วนเขาก็ส่งแรงกายแรงใจครับท่านให้ตำรวจแนวหน้าทหารแนวหน้าอยู่แล้วไม่จำเป็นที่ม็อบนี้จะต้องออกไปมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยทหารผ่านศึกรวมพลังปกป้องแผ่นดินโบกธงชาติไทยร้องเพลงร้องเพลงที่ไหนที่ม็อบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงผือดีครับท่านสำหรับเรื่องนี้ปลุกนัดชุมนุมครั้งใหญ่โดยครั้งก่อนจตุพรเหมือนกับบอกประมาณว่าสาเหตุนะเนี่ยแต่เขาไม่ได้บอกว่าสาเหตุที่คนน้อยมันเกิดจากอะไร เราต้องจัดชุมนุมครั้งหน้าในการที่จะบุกทำเนียบรอบนี้เรามีเวลาที่จะบอกพี่น้องชาวบ้านมากกว่าเดิมไม่เหมือนรอบที่แล้วทำไมรอบที่แล้วอีกแล้ว กระชั้นชิดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้ก็แสดงว่ารอบที่แล้วคนมันน้อยจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติผมมองเข้าไปก็ เป็นอย่างที่เห็นนี้เลยครับท่านแล้วก็ผมเห็นข่าวหัวของมติชนนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วขำเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับรูปนี้นะเนี่ย เหมือนอะไร เหมือนกับเดินถือก๋วยเตี๋ยวนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเดินถือการน้ำร้อนนั่นเนี่ยที่กำลังจะขายว่าเฮ้ยจะซื้อกาแฟไหมนั่นเนี่ยสามารถชงได้บีบๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปหกใส่ตีแล้วก็อ้อเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเลยเป็นภาพแบบนี้นัดไปทำเนียบนะเนี่ยเฮ้ยผมจะไปทำเนียบหรือเปล่าไม่ใช่แค่มันคำพ้องเสียงนัดกันไปทำเนียบไล่รัฐบาล ชุมนุมครั้งหน้าจะเคลื่อนขบวนไปรัฐบาลไล่รัฐบาลแล้วถ้าเกิดสมมติคนน้อยล่ะจ๊ะซึ่งผมก็ตีตรานะครับท่านผู้ชมตีปาหน้าใส่ก่อนเลยว่าเป็นอย่างไรจ๊ะคนมันน้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมติเยอะกว่านี้ล่ะจ๊ะอืมมันไม่มีทางที่จะเห็นแล้วก็บอกว่าเยอะได้นะครับท่านแม่มึงเอ้ยมาเช้าเย็นกลับนะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติย้อนเวลากลับไปนะครับท่านผู้ชมสมัยที่ยังมีม็อบสุเทพครับท่านจัดม็อบนกหวีดนะเนี่ยกปปสเขาอยู่กันหลายเดือนนะครับท่านผู้ชมกว่าจะสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งส่วนที่ลิ้มทองกุลตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมี โซเชียลยังไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมคนก็ไปกันสนั่นแล้วก็จัดแบบยาวนานตอนนี้ล่ะจ๊ะมาเช้าเย็นกลับนั่นเนี่ยผมเห็นแล้วแบบว่าเออโอ้ถามทำไมจ๊ะเหมือนกับแมงหวี่แมงวันมาอยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชมน่ารำคาญเหลือเกินกันเลยทีเดียวหืมจตุพรมีใครบ้างแล้วจ๊ะเออพิชิตชัยมงคลเออหมอวรงค์แก้วสันเออแก้วสันก็น่าจะไปด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าหลายๆคนนะเนี่ยบอกตรงๆพูดไม่ค่อยมีเสน่ห์นะเนี่ยจตุพรเป็นอย่างไรบ้างตอนอยู่บนเวทีเขาจะเบือนหน้านะครับท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเนี่ยพี่น้อง แล้วก็สักพักก็จะเบือนหน้า เขาจะขึ้นนิดนึง เห็นแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะ ไม่ได้ต่างจากตอนอยู่เสื้อแดงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมคนแห่ถามนะเนี่ยบนเวทีเฮ้ยแล้วจัดม็อบก่อนก่อนหน้านี้ถ้าเกิดไม่นับรวมปีสามห้ามีอันไหนที่เคยชนะแล้วบ้างโอ้โหผมคิดอยู่สี่วันนะครับท่านผู้ชมเพื่อนนึกไม่ออกครับท่านว่าชนะตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้ย้ายไปอยู่ฝั่งไหนรู้สึกว่าจะหืม เออแล้วก็พยายามกว่าคนอื่นนะเนี่ยหลังจากที่สังเกตเห็นตรงนี้ผมเห็นคนอื่นๆที่เขามาม็อบนะครับท่านผู้ชมพวกแกนนำอะไรประมาณนี้เราก็มองเข้าไปเอ้ยอันนี้สมควรไหมถามทำไมจ๊ะจะให้พวกนี้มาชมรัฐบาลมันก็แปลกนะครับท่านผู้ชมแต่จตุพรเหมือนกับปลาเปลี่ยนน้ำครับท่านต้องแสดงให้หนักกว่าคนอื่นนะเนี่ยต้องแสดงให้รู้กว่านี้เว้ยเฮ้ยออกนอกหน้ามากกว่าใครเพื่อนเพราะอะไรจ๊ะ เขาออกหน้าอยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมคนมาน้อยแม่งเงยก็โดนนะเนี่ยดูถูกดูแคลนทำไมคนมึงมานิดเดียวนะเนี่ยเห็นไหมขาดแกนนำไปคนหนึ่งคนหายกันเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดสมมติเลิกไปล่ะจ๊ะเฮ้ยทำไมเลิกเนี่ยเลิกเร็วเหลือเกินถอดใจแล้วเหรอว่าที่ผ่านมาแค่ราคาคุยหรือไม่อะไรประมาณนี้ก็เลยยังไม่กล้าเลิกนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นผมก็จะคิดแบบนี้ครับท่านส่วนหมอปลายโดนด่ายับเยินพังคาบ้านกันเลยทีเดียวหลังจากออกมาบอกเนี่ยอีกวันสองวันนะครับท่านหลังจากเมื่อวานนี้จะมีเหตุปุ้มปุ้มมาป้ามนะครับท่านผู้ชมก็โอ้ยออกมาให้โดนด่าแน่แท้กันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะเนี่ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนอืมแอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบก็มีนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านทุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ก็ได้ครับท่านวิธีการสั่งซื้อนะเนี่ยหรือว่าแชทสดนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเข้าลิงก์ไลน์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาก็ได้ครับท่านขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียว เมื่อเช้ามีหลวงตานะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยพูดเร็วไปฟังไม่ทันตอนขายของว่าอย่างแรกที่ขายคืออะไรแล้วเมื่อวาน เมื่อวานน่าจะเป็นลูกหยี โดยผมก็ติดนิสัยนะครับท่านผู้ชมไอ้พูดเร็วนี่ก็แม่งไม่แก้แก้ไม่ได้สักที เนี่ยม็อบเดือดขอให้อุ้งอิงลาออกทันทีตอนนี้ม็อบมึงเศร้าได้เลยนะเนี่ยถ้าเป็นผมคงจะต้องเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติผมเป็นนายกอิงนะครับท่านผู้ชมแล้วคิดแทนเฮ้ยแถลงข่าวสักหน่อยดีกว่าเว้ยเฮ้ยว่าจะไม่ลาออกเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งแถลงถามทำไมจ้านัด ไม่ได้พี่ต้องรอก่อนให้หลังจากม็อบก่อนมันจะได้เป็นแบบนี้ว่าเราไม่สนใจพวกมึงนะเว้ยเฮ้ยม็อบนั้นเนี่ยมึงจะออกมาอีกมากเยอะกว่านี้ก็มากันเลยเว้ยเฮ้ยมาไม่กลัวกลัวไม่มานะเนี่ยมาเฟียไม่กลัวกลัวมาฟรีนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแบบนั้นใช่ไหมเนี่ยดีเหลือเกินได้เลยนะเดี๋ยวจะรอให้หลังวันมีม็อบนะครับท่านผู้ชมแหมตั้งนานนะเนี่ยเพิ่งจะออกมาบอกวันนี้ไม่ออกเพราะอะไรจ๊ะเย้ยมันนะครับท่านผู้ชมมันบอกเนี่ยต้องลาออกทันทีข้อที่หนึ่งข้อที่สองพรรคร่วมต้องถอนตัวไม่มีใครถอนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติผมเป็นพวกม็อบล่ะจ๊ะทำอย่างไรเฮ้ยรวมตัวกันนะเนี่ยตั้งพรรคการเมืองนะครับท่านผู้ชมพรรคไม่มีก็ลงพรรคหมอว่าลงลงพรรคเสรีพิสุทธิ์ไปก่อนแล้วทำไมไม่ลงเพราะว่าไม่รู้ว่ากลัวจะแพ้หรือเปล่านะครับท่านอะไรประมาณนี้มาในระบบง่ายๆไม่ได้ครับท่านต้องมาแบบข้างนอกอะไรประมาณนี้แต่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับพลตำรวจเอกเสรีแม้ว่าแกก็จะโผล่ไปม็อบด้วยนะครับท่านผู้ชมแกก็เดือดนะเนี่ยเฮ้ยมันมีวิธีนะเนี่ยที่จะบุกพนมเปญถ้าผมเป็นอะไรต่างๆนานาถึงพนมเปญแล้วหรือแนะวิธีบุกบ้านฮุนเซนแล้ววันนี้ก็ไม่รู้โดยตอนนี้ครับท่านก็มีวิพากษ์วิจารณ์มากล้นกันเลยทีเดียวแล้วก็ฮุนเซนกับนางมาลีเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะดีออกคนนี้นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าเมื่อคืนครับท่านนางมาลีมันจะออกมาแถลงประมาณตีสามตีสี่นะเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนยันสี่โมงเช้านะครับท่านผู้ชมว่าไทยจะมีการอพยพนะเนี่ยชาวบ้านจากจุดๆที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยต้องเติมข่าวปลอมไปด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นรู้สึกว่าต้องออกมาแถลงครับท่านฝั่งเรานะเนี่ยเฮ้ยไม่มีเหตุการณ์แบบนี้นางมาลีมันออกมาปั่นนะครับท่านผู้ชมว่าฝั่งเราจะยิงเข้าไปฝั่งมันก่อนแล้วฮุนเซนล่ะจ๊ะรู้สึกว่าโดนเมียคุมนะครับท่านผู้ชมนึกถึงป่าเทพเลยนะเนี่ยมีเมียมาคุมเฮ้ยมีเมียมาคุม รู้สึกว่าเมียของฮุนเซนนั่งข้างๆไว้เฮ้ยตอนประมาณตีสามตีสี่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเฝ้าหรือเปล่านะเนี่ยกูไม่ค่อยไว้ใจมึงแล้วอีนางมาลีเดี๋ยวมึงก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรซิกแซกอะไรประมาณนี้ ก็ รับไม่ได้อย่างเดียวเลยว่ะผมนึกในใจถ้าผมมีข่าวกับอะไรต่างๆนานาว่ากันไปว่าเฮ้ยคนนี้เป็นแฟนเกิดอะไรขึ้นจ๊ะแม่มึงเอ้ยแฟนกูหน้าแบบนี้เหรอวะเนี่ยทำไมไม่เอาดีๆกว่านี้ว่าอาจจะเคืองตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเออหรือว่ามีอีกทางหนึ่งครับท่านทางไหนจ๊ะไร้รสนิยมนะครับท่านผู้ชมเลยจ่อมจมได้แค่นี้ส่วนอันนี้ครับท่านอันนี้ก็โดนด่าตะพึดตะพือกันเลยนะเนี่ยนางอังคณาโผล่หัวกระบาลยื่นหน้าสลอนเล็กน้อยถึงปานกลางโผล่เหน็บทักษิณไม่ยอมให้สภาเลือกนายกคนใหม่หากอะไรวะเนี่ยอิงพ้นตำแหน่งแม่มึงเอ้ยพูดอย่างกับบรรลุอนาคตเลยครับท่านไปหาผัวมึงซะ แล้วเป็นอย่างไรบ้างเหตุการณ์นี้มันยังไม่เกิดนะครับท่านผู้ชมอีนี่ก็แม่งมือไอ้โผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วนะเนี่ยประชากรหลายภาคส่วนบอกมาแบบที่ผมก็อยากจะเดินไปบอกเขานะเนี่ยใจเย็นๆได้ไหมหลังจากนางนี่โผล่มาเหน็บทักษิณไม่ยอมให้สภามีอำนาจเลือกนายกคนใหม่หากอิงพ้นตำแหน่งบอกเพื่อไทยยังเหลือชัยเกษมชี้นายกคนนอกมาได้หากพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีแคนดิเดตอืม ก็ เออเฮ้ยเออใช่เฮ้ยอังคณาฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มมึงอย่าเพิ่งตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเนี่ยเนี่ยหาทางออกได้แล้วเฮ้ยทำไมถึงคิดแบบนี้ได้สงสัยอินนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าโผล่หัวกระบาลยื่นหน้าไปที่ม็อบด้วยหรือเปล่าม็อบหยิบมือเนี่ยม็อบส้นตีนส้นมือเนี่ยแล้วก็หรือไม่ก็กดทีวีเปิดเปิด YouTube แล้วก็เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยม็อบมาแล้ว ต้องฟังนะเนี่ยเพราะอาจจะเคยไปเป่านกหวีดหรือไม่ไม่รู้เฮ้ยฟังเสร็จแล้วได้แรงบันดาลใจเฮ้ยตรงนี้ดีเหลือเกินนะเนี่ยกลัวมาปั่นต่อได้หลังจากที่เมื่อสัก สองสาม วันก่อนผมก็นึกนะครับท่านเอ้ยเออว่ะไอ้พวกคณะกรรมการสิทธิ์ตอนนี้แม่งเงียบไปไหนวะหรือว่ามันออกมาแล้วผมไม่เห็นข่าวก็ไม่รู้เลยนึกไปถึงอีนี่ด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ลืมไปครับท่านมันออกมาแล้วนะเนี่ย ออกมาเป็นสวนะครับท่านผู้ชมได้ดีอย่างเดียวนะเนี่ยคือชื่อครับท่านถ้าเกิดจำไม่ผิดสวพันใหม่ไม่รู้อยู่กับเขาด้วยหรือเปล่าได้อย่างไรบ้างจ๊ะได้แค่เป็นพันนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือพันใหม่ครับท่านมวลชนไม่ได้มีนะเนี่ยอย่างที่ปากเคยคุยโวคุยโตอวดนะเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่านี่อยู่ด้วยหรือเปล่าแต่ทักษิณคงไม่ปล่อยให้เป็นเช่นนั้นส่วนตัวคิดว่าทักษิณจะใช้อำนาจที่มีอยู่ไม่ปล่อยให้การตั้งนายกเป็นอำนาจของสภานี่ แม่มึงเอ้ยถ้าเกิดสมมติปิดชื่อนะครับท่านผู้ชมกูนึกว่าห้อยนกหวีดอยู่กับคอแล้วครับท่านก็เป็นที่อับปีเหลือทนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องลูดผ่านไปก่อนครับท่านแหมแต่ก่อนถ้าเกิดสมมติผมมีอะไรที่ หายไปนะครับท่านผู้ชมคนใกล้ตัวอะไรประมาณนี้นะเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นคนใกล้ชิดเราก็จะต้องเอาความรู้มากนะเนี่ยเพราะมันบอกว่าหาก สภาเลือกตั้งใหม่คือหากนี่คือยังไม่เกิดที่มันบอกก็คืออนาคตเหมือนกับมันเห็นอนาคตได้เราก็ต้องไปสู่อนาคตแล้วก็มองกลับมาเฮ้ยถ้าเกิดหาคนใกล้ตัวนะเนี่ยที่หายไปหายังไงก็ไม่เจอเฮ้ยเลิกหาเพราะอะไรจ๊ะกูไปมาแล้วอนาคตกลับมาดูแล้วไม่เจอนะครับท่านผู้ชมปล่อยให้เขาหาครับท่านเปลืองงบประมาณหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มีในข่าวก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องจับตามองข่าวนี้ ซัดแรงรัฐบาลแสดงความโง่รับเงื่อนไขหยุดยิง แหมถ้าเกิดเขาโง่เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลหรอกมึงแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าถ้าเกิดสมมติผมฉลาดคนก็ต้องมาม็อบผมเยอะๆนะครับท่านผู้ชมทำคลิปอะไรประมาณนี้คนก็ต้องดูกูเยอะๆเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่าแม่งยอดดูหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมไม่สมกับคนติดตามเป็นหมื่นครับท่านส่วนของเรานี้เกินต้านแล้วห้าหมื่นไม่ใช่ห้าหมื่นห้าแสนสี่หมื่นคนติดตามนะครับท่านผู้ชมขอบคุณที่กดติดตามอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านเป็นอย่างไรต่อจ้าอันนี้ก็ติดตามนะครับท่านผู้ชมกระแสเรื่องของน็อตวรฤทธิ์ครับท่านหลังจากออกมานั้นเนี่ยแชร์โพสต์ฮุนเซนเอ้ไม่ใช่ฮุนเซนอะไรวะแม่ทัพภาคสองนะครับท่านผู้ชมยืนข้างๆภูมิธรรมนั้นเนี่ยแล้วก็แกก็เหมือนกับโพสต์เข้าไปอันนี้ก็มาจากท็อปดาราว่าอะไรจ๊ะเนี่ยถ้าเกิดสมมติเขาเป็นแม่ทัพภาคสองนั้นเนี่ยเขาจะไม่ทนอึดอัดครับท่านเป็นกูนะจะแหกหน้าพอทอให้ไม่มีที่ยืนเลยเออแล้วก็บอกว่าขายชาติอะไรประมาณนี้ดูหน้าแม่ทัพภาคสองท่านดูอึดอัดอึดอัดและอดกั้นโดยถ้าเกิดเป็นผมคงยืนแล้วก็ยิ้มไม่ได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับภาพนี้ ทำไมถึงแบบนี้ล่ะจ๊ะมันยิ้มไม่ได้นะครับท่านผู้ชมยิ้มทำไมเนี่ยไม่ดูเวลาเวลาตอนนี้ต้องทำกิริยาสำรวมเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ แล้วก็บอกว่าผมเนี่ย สมมติเออสีหน้าดูอึดอัด อดกั้น เออแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเขาเขาจะไม่อดกั้นอะไรประมาณนี้อืมก็ทำให้นึกไปถึงตอนจักรภพโดนต้อนอันนั้นจักรภพก็ถามทีนึงว่าเฮ้ยแบบนี้หาเรื่องกันชัดๆก่อนที่จะ ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมด่าภูมิธรรม หลังพลเอกรังสีแฉไทยมี ไส้ศึกสั่งทหารนี้ โดยอันนี้ไม่มีทางเชื่อนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติปล่อยให้มีไส้ศึกแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมไอ้คนที่พูดนี่ก็รู้สึกว่าโอ้ยตอนนี้ก็จะอ่วมวรไทยนะครับท่านโดย ไม่มีทางงับง่ายๆนะครับท่านผู้ชมส่วนม็อบล่ะจ้าเมื่อวานนี้อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วตำรวจก็ออกมาแถลงนะครับท่านผู้ชมจับครับท่านคนที่มีมีดคัตเตอร์นั้นเนี่ยไม่รู้ว่าคนบริเวณนั้นหรือคนมาร่วมม็อบไม่แน่ใจเก้าสิบกว่าคนนะครับท่านผู้ชมคัตเตอร์ว่าเฮ้ยมึงจะไปสู้รบหรือเปล่าวะเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ดาบแล้วว่ะตอนนี้กับเขมรไม่รู้ว่าจะเอามาใช้อะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมคนต่างด้าวสักประมาณกี่คนแล้วไม่แน่ใจมากล้นนะครับท่านผู้ชมร้อยหกคนเป็นลมเป็นลมสี่คนถ้าเกิดไม่อยากเป็นลมล่ะจ๊ะอยู่บ้านเนี่ยรักสงบของแท้เลยอยู่บ้านไม่ใช่ว่าไปออกเสียงดัง ตรงนั้นตรงนี้โหยหวนนะครับท่านผู้ชมแล้วบอกว่ารักสงบรักสงบพันผือวะเนี่ยโอ้ยก็ต้องยุให้มันออกมาไวๆเว้ยตอนนี้อิงก็ไม่สนนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าไม่แคร์เชิญมึงจะออกมามึงออกมาเลยนะเนี่ยมาไม่กลัวกลัวไม่มานะครับท่านผู้ชมมาเฟียไม่กลัวกลัวมาฟรีแต่ที่แน่ๆสนใจอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านสถานการณ์น็อตวรฤทธิ์จะเป็นอย่างไรนะเนี่ยมวลชนก็เสียงแตกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งหนุนทั้งไม่หนุนครับท่านว่ากันไปจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม